โอเคเราจะกลับบ้านแล้วนะ
ดินแดนที่ราบสูง มุ่งสู่
นี่มันจะไปไหนวะ ก็สิบโมงเอง
ก็เพื่อชีวิตที่งดงาม
สิบโมง
หอบความหวังที่หักที่สุข
เองแล้วก็ไป กลับบ้าน
หัวนอนมาเป็นกรรมมาก่อนค่าแรงขั้นต่ำทำแทบตายตั้งแต่เช้ายันค่ำรายได้ประจำแค่พอซื้อข้าวแกงโอ้
ทางไม่ใช่นะเนี่ย พ่อกูหายไปไหน
ละนอ ใคร
ต้อง
นอจะเห็นใจ
ที่ว่าหู รถ
กระจายแรงงานไม่ทั่วกทมแค่มีงานก็พอสิทอซ้ำใดก็ทนได้ เป็นเด็กปั๊มหรือเด็กเสิร์ฟอยู่ห่างใหญ่เอาเหตุใดสบายด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง
ไม่ใช่โทรหากูหน่อย
บ่นานสิกลับไปซบไออุ่นกลับคืนโค้งที่วนไปเติมพักเติมแหง
หาพ่อหน่อย พ่อกูหายไปไหนวะ
ให้คนกล่าวขานตามนางคนขายแรงพระเจ้าแห่งความเข้มแข็งคือสายพันธุ์
ไม่เห็นเป็นทางนั้นไม่ใช่เหรอวะ
อีสาน ลูกอีสาน คือเจ้าแห่งแรงงาน
มันอยู่ทางนั้นอะ แต่ว่าไม่เห็นเลย